สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มารวมรถนะคะแบรนด์หลักนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับนะคะสามคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Vios นะคะ มีทั้ง หนึ่งจุดห้า เจ หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะนี่ราคานะคะน่ารักน่ารักนะคะ ผ่อนสบายสบายนะคะพี่ๆแล้ว Vios นะขึ้นชื่อว่าอึกถึกและทนมากๆนะใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะสามคันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถตั้งแต่คันแรกก่อนเลย ในส่วนของตัวรถคันแรกนะคะ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะ กับราคาสุดพิเศษเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ด้านหน้านะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector เรียบร้อยนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลยนะ แล้วคันนี้นะคะ พิเศษเลยได้ล้อแม็กอลลอยด้วยนะคะ นี่ได้ล้อแม็กอลลอยขนาดนะคะ สิบห้า นิ้วนะคะ ปกติถ้าตัว J นะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ ลูกค้า แต่ว่าคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัว เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ภายในนะ เริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลย กระจกนะคะ ปรับลงนะ ออโต้บานคนขับสามบานหลังก็จะเป็นปรับแบบ manual นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีโหมดกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ power สามก้าน พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกลางๆอ่าวิทยุนะคะ standard เดิมๆจากโรงงานเลย ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ใส่ ซี ดี ได้ แอร์ของเขายังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของตัวเบาะกันต่อเลยนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ standard เดิมๆโรงงานเลยนะ เบาะนะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะลูกค้าย้ำเลยว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย แล้วมาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะ อ่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆโรงงานแบบนี้นะ ลูกค้ารับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนหนักที่ความจมน้ำกับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอนนะ รถมาสภาพไหนนะคะ เราเก็บงานให้หมดนะคะ ลูกค้า แต่ว่าไม่มีชนหนักนะ แล้วก็เบาะด้านท้ายนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลย พื้นที่นะคะของเขาค่อนข้างกว้างนะ นั่งได้สะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะ มีถาดรองเท้าไปให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนลูกค้าดู เดิมๆเลยนะคะ รับประกันว่ารถเดิมๆนะ ลูกค้าดู ดึงค่อนข้างยากนะ เพราะว่า เราไม่เคยถอดให้ใครดูนะ เพราะว่ารถเข้ามาใหม่ อืมนี่แน่นๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota นะ แล้ว Vios นะคะ เป็นตัวที่อึกถึกและทนมากๆนะ อะไรหาง่ายราคาดีมากๆนะคะพี่ๆบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ให้สองจุดนะ บอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ ของหนูนะคะจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ส่วนมากที่มีเข้ามาก็จะเป็นสีเทานะ อ่า สีนี้นะคะจะดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะพี่ๆ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะจ๊ะคันนี้นะ แล้วเบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้า คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยเลย แล้วก็ในส่วนของตัว โครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย แผ่นเพจตรงรุ่นนะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะเป็น ตัว หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะ ราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นเท่านั้นเองนะคะ นี่ ถ้าใครชอบนะ ทักเข้ามาได้ เนี่ยทั้งสามคันนะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะ ไอ้สองคันทัน อ่ะสองคันนี้เลย สองคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที อ่า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคาเท่ากันเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าดู ดูสองคันนี้นะคะ แตกต่างกันที่ล้อนะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ลูกค้า อ่า คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะ ส่วนคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยนะคะ ใครชอบคันไหนจัดได้เลย เพราะว่าราคาเท่ากันนั่นเอง อ่า ราคาเท่ากันนะสองคันนี้เดี๋ยวหนูพาดูคันนี้ดีกว่าเนาะ มันจะได้เปิดง่ายๆ มันกว้างกว่านะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ อ่า ทั้งสามคันโฉมหน้าเดียวกันหมดเลยนะคะ พี่ๆ แต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแค่รุ่นย่อยนั่นเองนะ อ่า เปลี่ยนแค่รุ่นย่อยนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะ แล้วดูด้านในกันหน่อย อ่า ภายในได้เป็นโทนสีดำ เหมือนกันหมดเลยนะพี่ๆค่ะ ตัวรถนี่เหมือนกันหมดเลยนะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ไมล์แสนกลางๆ เช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆ สภาพภายในคือสวยมากๆนะ อ่า สภาพภายในของเขาคือสวยมากๆนะคะ ดู ค่อนข้างกว้างนะ รับประกันทั้งสามคันเลยนะ ว่ารถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกากอไม้มาแน่นอนนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ แต่คันนี้ไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์มานะ คันนี้น่าจะเดิมๆเลยพี่ได้ล้อกระทะนะ คันนี้น่าจะติดตั้งล้อมาแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์มาให้นะคะ แต่ราคาเท่ากันเลยนะคะพี่ๆ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทนะอยู่คน อ่ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะพี่ๆคะสำหรับวันนี้นะที่พารีวิวไปหนูรีวิวให้ดูคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้ให้ดูหมดทุกคันนะคะพี่ๆอ่าสามคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะเป็นทั้ง หนึ่งจุดห้า เจ หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะพี่ๆชอบแบบไหนนะคะลองทักเข้ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนๆได้นะอ่าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน ถึง หกพัน เท่านั้นนะคะทั้งสามคันรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปลูกค้าซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับเราได้แน่นอนนะคะเรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะหากใครสนใจนะคะหรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะเซลออมนะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะคลิปหน้านะคะจะเป็นคันไหนไว้ไปดูกันต่อเลยค่ะ